แป้วแป้วแป้วตอนนี้เราอยู่กันแถวบ้านพี่โต้งครับย่านราชบุรณะแก๊งสเตอร์เรากำลังจะไปกินพิซซ่าของดีเจลีโอเขามีชื่อแบรนด์ว่าอะไรครับพี่โต้ง
ขุนแผน factory
ขุนแผน factory เย้
รู้ว่าทำไมแบบต้องตั้งชื่อแบบนี้
เพราะว่าขุนแผนเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหมพี่
คุณเป็นคนตีโจทย์ง่ายสุดๆเลย
มันก็เป็น character ของขุนแผนใช่ไหมพี่เพราะฉะนั้นพิซซ่านี้ต้องมีความเจ้าชู้อยู่ข้างในพิซซ่ารสชาติของมันอาจจะมีแบบว่า
นี่ครับ ใส่ย่าเจ้าชู้
<laughs> ใส่ยาเจ้าชู้กินแล้วคันโอเคเดี๋ยวเราลองไปกินกันก่อนดีกว่าง่ายๆวันนี้ถ่ายง่ายๆก็อยู่แถวเกษตรขุนแผน
ครับ
factory ทุย
เดี๋ยวนี้มึงปิดซอยเป็นบล็อกปาร์ตี้อย่างนี้เลยเหรอ
แล้ว มาถึงแล้วครับ
ได้ จะนั่ง
นี่เจ้าของร้านครับเป็นชื่อขุนแผนสวัสดีครับโอ้นี่ขุนแผนนะฮะ
จะนั่งตรงนี้หรือจะนั่งตรงนู้น สวัสดีครับ ครับผม
ขุนแผน 2021 ครับงา
คือที่เรียกที่นี่ให้เรียกที่นี่ว่าซุ้มขุนแผนนะฮะ
ซุ้มขุนแผนนะครับ
ที่ว่าตั้งชื่อว่าขุนแผนเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะทีมงานผมทุกคนเจ้าชู้หมด
ครับพี่ เฮ้ย
ยกเว้นผมคนเดียว
ตอนแรกผมคิดว่าแบบเป็นเพราะว่าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่ผมอะคือไม่เจ้าชู้แต่คือทีมงานของผมทั้งหมดเนี่ยพวกนี้คือเจ้าชู้หมดเลยทุกคน
อ๋อ ครับ อ๋อ
ทุกคนเนี่ยเมียเนี่ยเกิน4
โอ้ดี
จริงๆ
คนที่อยู่ในร้านนะฮะคนที่อยู่ข้างนอกไม่เจ้าชู้
เดี๋ยวเฮ้ยผมอยากกินอะไรที่มันอิ่มๆอ่ะพี่
ตี
ตีนไก่
นกูเนี่ยแหละ
อุ้ย มีหลายอย่างมากเลย
มีหลายอย่างครับ
กินอะไรดี
โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะฮะทุกหน้าทุกเมนูลด 20% นะฮะ
เมนูลด 20% ก็เหลือประมาณ 29 บาทต่อเมนูใช่ไหมพี่
ไปซะไอ้เหี้ยกลับราชบูรณะ
ผมตก กินอะไรดีเนี่ยโอ้พิซซ่ากะเพราหมูพิซซ่ากะเพราหมู
ลองดู ปาเต้แม็ก
ซีซ่าสลัด
เยอะชิบ
โอ้ ว่าต้องโดนสเต็กในย่าง
นี่
โอ้ยต้องกินสัก 2-3 อย่างนะมาขนาดนี้แล้วมาไกลด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านของขุนแผน factory นะครับว้า
ใช่ครับผม
มากินพิซซ่าตอนนี้ปาล์มกล้ามกรามไม่ได้มาทำเกี่ยวกับอาหารนะแต่แค่แบบรู้สึกว่าพี่เขาเปิดร้านมาแล้วแล้วก็อยากมาลองกินเพราะเขาลงรูปตอนคืนตลอดเลยว่าแบบร้านของเขามีพิซซ่ามีของน่ากิน
วันนี้เห็นเพิ่งลงไปนะมีส่ง the snack ส่ง
มา
ใช่
ปาเต้
ใช่ส่งปา
โอ้
โอ้โห
เต้ ใช่ครับ
โหส่งมาหลายที่แล้ว
ส่งมาหลายที่แล้วค่อนข้างจะเพลียนะฮะ
ตอนนี้ผมไม่อยากรอแล้วพี่ผมอยากลองชิมแต่ละอันเลย
ผมอยากให้ลองชิมอันนี้ก่อนเลย
ครับ
ครับ
พิซซ่าเนี่ยนะครับ
factory
smoked salmon
ไอ
ผักอันนี้ในผักเป็นผักที่ดีมากผักอันนี้เก็บของได้
ผักอะไรครับ
ทำไมครับ
ผักล็อกเกอร์ล็อกเก็ต
ล็อกเกอร์ตอนแรกแบบกูนึกว่านักร้องเลยนะอ๋อล็อกเกอร์เก็บ
เอาครับ
เก็บของได้
ของ
ต้องลองกินแล้วพี่ผมว่าเราต้องลองกินกันแล้ว
ครับผม
ผมเป็นตลกแบบว่าเป็นตลกแบบเขาเรียกว่าตลกยุคใหม่
เรา
เอาผมดูคนลำบากนะครับให้ผมนี่ให้ครับ
ไม่เคยถ่ายอาหารแล้วผมอยากลองกินจริง น่ากินมาก
ครับ อันนี้เราสั่งกัน half นะครับผมจะสั่งครึ่งนี้
ครับ เครื่องนี้เป็นหน้าอะไรนะครับ
four cheese
เครื่องนี้เป็นหน้า four cheese ครับผม
โอ้
อันนี้ก็จะเป็น Parma ham นี่เดี๋ยวอันนี้เราต้องเรียกเฮ้ยนี่เรา
ตามมาครับ
ผมครับ
ส่งไปทางนี้ก่อนส่งไปนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ครับผม
เราต้องเรียกว่าเป็นอะไรดีครับเป็น
อันนี้คือ CEO
เฮ้ย
CEO
ครับผม
น้องน้องน้อง
เมื่อกี้น้องเขาอธิบายเรื่องพิซซ่าให้ฟังเว้ย
ครับ
คืออย่างนี้ครับก็คือพิซซ่าของเราครับเป็น หน้าบางกรอบ
ครับ
นะครับก็คือบาง กรอบของผมเนี่ยก็คือว่า เนื้อของตัวพิซซ่าครับถ้าไปกินที่อื่นก็จะเป็นหนานุ่ม
โว้
นะตัวนี้ก็จะเป็นในสไตล์ของอิตาเลียนผสมฝรั่งเศส
โอ้โหนะฮะเป็นไงครับเป็นไงครับ
เป็นไง
เราพี่ฟังพี่เขาอธิบายไปด้วยแล้วลองกินไปด้วยผมว่ามันได้อารมณ์
แล้วทีนี้ต้องกินให้หมดก่อนครับคือถึงจะเข้าใจว่าเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเนื้อแป้งโดยปกติขอบ
ตอนข้าวอร่อย
ปกติจะไม่ชอบกินกัน
ครับ
ปกติคนเราจะไม่กินพิซซ่าที่ขอบส่วนใหญ่
จะไม่กินพิซซ่าที่มีขอบ ก็จะวางทิ้งก็คือมันคือแป้ง
ของแบบ
แต่ของเรานี่ก็คือ มันจะมีเสียงตอนกัดลงไป
ดังกรวบกรวบ เป็นไง
อืม
คือผมผสมเกี๊ยวเข้าไป
อืม แต่อร่อยนะพี่
นะฮะ
ก๊อฟดังก๊อฟ
ดังก๊อฟครับฟันหักหรือเปล่า
ฟันแตกกันมาฟันแตกไปแล้ว
หักเลยพี่ ตัวพิซซ่าหน้า Parma ham กับ
ครับผม
ชีสซี่ใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้ four cheese
Four cheese four cheese
four cheese four cheese
ตั้งชื่อให้ใหม่ด้วยสัตว์
ต่อไปครับเป็นสเต็กเนื้อ
ครับ สเต็กเนื้อ
ครับผม
ตัวนี้จะต่างกับสเต็กเนื้อทั่วไปยังไงครับ
อธิบายครับ
สเต็กเนื้อของเรานะครับมีการหมักพิเศษนะครับก็คือจะไม่มีน้ำจิ้มให้ทานนะครับแต่เลือกเป็น medium rare ได้หรือว่าจะเป็น well done ส่วนของทำไมเนื้อเนี่ยถึงนุ่มก็คือมันอยู่ที่การหมักโดยปกติสเต็กเนื้อจะเสิร์ฟด้วยอาจจะเป็นมันบดนะครับ นะฮะอาจจะเป็นมันบดหรือเวจิหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คือทางเรา แปลงเป็นข้าวทอดครับ
นี่
ข้าวทอดข้าวทอด
โอ้
เราต้องตัด
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งแต่ไม่ใช่เป็นข้าวทอดครับ
เป็นลูกชิ้นกุ้ง นี่ฮะข้าวทอดนะครับ
เฮ้ย
นี่
ซึ่งถ้าเอาง่ายๆเลยนะแม่งคือประมาณข้าวจี่อ่ะ
ข้าวจี่ข้าวจี่ใช่
ใช่ครับกึ่งข้าวจี่ครับ
นี่นะเราดูเนื้อดูเนื้อ
ครับลองทานเนื้อก่อนนะครับ
เห็นไหมว่าแบบน้ำหมักมันอ่ะแม่งเข้าเป็นแบบ
ในเนื้อ ไปนอนหลับอยู่ในนั้น
เป็น ไม่ใช่
ปั๊บ
กรามจะไม่ต้องบริหารกรามครับจะไม่เมื่อยกรามครับเพราะว่าเนื้อเราจะนุ่ม
ครับ งั้นผมต้องลอง
ใช่ไหมฮะ
แจ๊ะแจ๊ะ
อันนี้ต้องลองก่อนนะฮะ
เปิดข้าวเขาเรียกว่า
มือเลยนะฮะ
มือ
ข้าวอะไรนะแบบไทยบ้านไทยบ้าน
สะอาดเปล่าวะ
ถ้าอ่านแล้วล้างมือพี่หรอ แล้วผมว่ากินง่าย
เป็นไงฮะ
มันมีความเป็น
<coughs> คือถ้าเกิดเสิร์ฟสเต็กด้วยข้าวเนี่ยปุ๊บ
ฟิวชั่นมาก
จะสังเกตว่าเรา เห็นข้าวมันน่าเบื่อไม่อยากกินข้าวอ่ะ
อยากได้ข้าวคั่วเลยกู
ต่อไปครับ
มันโดนลมเดี๋ยวมันเหี่ยว
ต่อไปครับ
เป็นสปาเกตตี้ ผัดพริกแห้งไส้กรอกผัดพริกแห้ง
อันนี้ใครเป็นคนแนะนำใครเป็นคน
อันนี้ผมเป็น
โอเคนะฮะ
คนคิดเมนู
ใช่เป็นคนคิดเมนูนะฮะ
เพราะผมเป็นคนอยากกินมากแล้วก็
มึงคิดเหรอกูเห็นทุกร้านเขาก็มีเมนูนี้แหละแต่เอาจริงๆว่ามันดูแบบไม่ได้ทำยากนะแต่ความอร่อยแม่งแตกต่างกันนะใช่ใช่
ใช่แต่จะทำให้อร่อยมันทำยาก
ตอนนี้เรายังทำเป็น
โอ้โหเสียง นะฮะขนาดดูดสปาเกตตี้ขนาดนี้นะฮะ
ดูดปิโป้จะขนาดไหนครับ
จะขนาดไหน
ปิโป้นี่บางคนก็ไม่เคยกินแล้วผมไม่ได้กินนานมากแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงฮะ
เยอะเลยอ่ะ
ดีไหม
ดี
มันจะจัดจ้านนิดนึง
อืม
จัดจ้านกว่า สปาเกตตี้จานนี้ก็เป็นเจ้าของร้านแล้ว
น่าสงสาร เรามาที่สปาเกตตี้อะไรนะครับ
คาโบนาร่า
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 ใช่
ไม่เล่นตอนนอกจอเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยวมันเล่นในจอเดี๋ยวมันบอกว่าเอาไว้เตะหน้ามึง
อ๋อ ก่อนหน้านี้แม่งบอกไอ้เหี้ยสปาเกตตี้ครับคาโปเอล่า
ใช่แต่ตอนนี้ก็เป็นคาโบนาร่าปกติ
แม่งอ่ะเล่นตอนนี้ฝืดไปไล่สัตว์เลย
เมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่กินคาโบนาร่าเลยเพราะว่า
เพราะว่า
รู้สึกว่ามันเลี่ยน
เลี่ยนครับจะ
ครับ
อ๋อ
มีความเลี่ยนของ
แต่ว่าพอตอนที่ทำร้านเนี่ยแล้วก็ลอง
ตัว
test ปุ๊บเนี่ยกินไปปุ๊บก็
อื้อหือ
อือนี่แม่งเลี่ยนชัวร์
อร่อยพี่
เลี่ยนปะชงเลย
ผมว่าแบบความเข้มข้นของครีม
ไม่เลี่ยน
ใช่
ไม่เลี่ยนพี่
ถูก
มันหนืดแล้วแบบพอเหมาะคือแบบกินหมดเนี่ยคือไม่มาอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ต้องมาดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่มาแล้วเพราะบ้านอยู่ไกลแล้วสั่งได้
ให้โทรสั่งเอาโทรสั่งเอา
สั่งได้โทรสั่งได้โทรสั่งได้แต่อร่อยจริงพี่
สั่งเลยสั่งได้สั่งได้
ทีนี้ ทางร้านของขุนแผนนะครับก็คือเรื่องของการสั่งเหมือนกันครับ
ครับ
การสั่งจะไกลแค่ไหนนะครับก็คือ
เราก็ไปส่ง
เราก็ไปส่ง โดยที่มี driver เป็นของตัวเอง
ใช่
นะครับ
อ๋อขี่ส่งกันเองเลยเหรอ
เพื่อ
ที่ส่งกันเอง
ช่วยลูกค้าด้วย
บางทีถ้าฟุกโชคดีก็อาจจะเป็นผมไปส่งเอง
เฮ้ยแล้วพี่ไปเปิดแผ่นเล่นให้เขาฟังด้วย
ผมวันนี้ผม scratch มาเยอะแล้ว scratch พิซซ่าครับ
จริงเหรอพี่พี่ก็ทำพิซซ่าด้วยเหมือนกัน
ไม่ปาเต้บอกว่าอ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ scratch แผ่นแล้วมา scratch พิซซ่าแล้วเหรอ
อ๋อแต่แกพิซซ่าแทนเอาไป
ไปครับ
เมนูสุดท้ายจริงๆมีเยอะนะ
ใช่จริงๆมีเยอะกว่านี้
เมนู มีกี่เมนูครับพี่ที่นี่
มีประมาณเมนูอ่ะมันมีแค่นี้แหละแต่ว่ามันหลายรสชาติมากกว่า
อ๋อมีหลายรสชาติ
อันนี้เป็นซีซ่า
ซีซ่า
สลัด
กับสลัดแต่คราวนี้เรามากินสลัดเพื่อสุขภาพกันดีกว่าครับ
ใช่ นะฮะ
นักกล้ามต้องกินอกไก่ครับเดี๋ยวโชว์ก่อนมีกล้ามดี
อกไก่ต้องมีคนหมักฮะอกหักต้องมีคนใหม่
เล่นใหญ่ยังครับคุณอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่เล่นแล้วผมว่าแล้วพี่เบิร์ดต้องเล่น
ฝาก
พิซซ่าสลัด
ให้เขาทำขึ้นมา
ไก่ ลองดีกว่า
ลองเลยครับ
เพื่อสุขภาพด้วย
อ่ะ
ปั๊บนะ
จะไม่เหมือนที่อื่น
จะไม่เหมือนที่อื่นอันนี้ แบบรับรองเลย
รับรองได้ครับ
เพราะว่าปกติผมก็เป็นคนที่ไม่กินซีซ่าสลัดเหมือนกัน
ครับ
แต่พอมากินวันที่ test ปุ๊บก็คือ
มึงชิมหรือมึงเอาจริงเนี่ย
กิน
มึงชิมหรือมึงเอาจริง
อันนี้คือเอาจริงแล้วล่ะ
มึงกูยังไม่ถ่ายแล้วมึงรอก่อน ไม่เหลือสภาพให้กูถ่ายเลย
อร่อยจริงพี่ ตัดก่อนเลย
คุณชอบอันไหนที่สุด
เอาจริงชอบทุกอย่างแต่เมื่อกี้ยังไม่ลองกินเนื้อขอเนื้ออีกทีนะครับขอลองเนื้ออีกทีหนึ่ง ปั๊บนี่โปรตีน
นี
อุ้ยเดี๋ยวก่อ่นแป๊บนึงมันต้องมีการ
นอกจากเนื้อนี่ก็มีหมูด้วยใช่ไหม
แนะนำทางนี้ดีกว่านะครับ
มีหมูด้วยครับ
มีหมูด้วย
แนะนำทางแถวนี้เพราะมันจะมีหมู
แถวนี้
อ๋อไม่เป็นไรพี่
ตรงกลางตรงกลาง
มันมาแล้ว ไม่อ้วนนะครับ
ไม่อ้วนครับ สเต็กที่นี่กินแล้วไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้ง
นี่ร้านพี่เลยเนี่ย มีความนุ่มแล้วก็ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย
ไม่ใช่ที่นี่ไม่มีน้ำจิ้มครับ
ประหยัด
ประหยัดครับ
อ๋อครับไอสัตว์
จริงจริงจริง ไม่ใช่ signature กูประหยัดกู save cost
ไม่ได้อร่อยแต่แรกไอ้เหี้ยแค่ประหยัด
กู save cost
ทั้งหมดเนี่ยสามารถสั่งกลับบ้านได้ใช่ไหมพี่โดยผ่านทาง
ได้ แล้วแต่สะดวก
เอ้าไอ้สัตว์มึงก็บอกว่าที่
อ้าว
ก็มี Line add
ไลน์ Official
Line Official
ขึ้นว่า
ก็ขุนแผน Factory
Factory ครับ
Facebook
Facebook ขุนแผน
ขุนแผน Factory
Factory ครับ
Factory ขุนแผน
ขึ้นตรงนี้เหมือนกัน
ภาษาไทยแล้วก็ Factory เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้
เอาตรงนี้ไม่ได้พี่ตรงนี้
ชี้อะไรเนี่ยชี้อะไรกันชี้อะไร
ไม่ก็ชี้อย่างนี้ไงชี้อย่างนี้มี LINE MAN วงใน
อ๋อโอเค
วงนอกก็ได้นะ
ครับ
มึงกับกูอ่ะ นักเลงซะแล้วของลูกนักเลง
มึงปิดเทปได้ยังไอ้เหี้ยนี่เอาจริงนะเนี่ย
ครับผมว่าไม่ต้องถ่ายพี่ขออนุญาตไปกินก่อนครับสำหรับวันนี้
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยขอผมโปรโมทตรงนี้นิดนึงว่า
เอาได้พี่เอาพูดเลยพี่
เห็นเยอะขนาดนี้เชื่อไหมครับไม่ถึงพันนะฮะ
ใช่ครับ
บอกมาจากกล้ามกรามนี่ยังไงครับ
มาจากกล้ามกรามบวกเพิ่มอีก 20% ไอสัตว์แดกเยอะเหลือเกิน
มาลองกินนะครับหรือว่าลองสั่งกันได้ที่ไลน์ขุนแผน Factory นะครับผมก็อยากให้ลองช่วงนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้
อยู่บ้าน
สั่ง ครับผม
หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นั่นแน่แน่นอน
แล้วก็อีกอย่างคือฝากด้วยครับคือตอนนี้ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับลด 20% นะครับ
ใช่ครับ 20%
แล้วก็ถ้าสั่งอาหารครบ 500 บาทนะครับ
ครบ500 บาท
ได้ซีซ่าสลัดฟรีเลยครับ
และอันนี้ฟรีด้วย
ได้แต่ว่าเป็นคลาสสิกนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
คลาสสิก
อันนี้ทำการค้าหรือว่าลงเจครับ
เฮ้ยผมขายเอาลุก
โอ้โห
พูดตรงๆเลยว่าขายเอาลุก
ครับผม
วันนี้ก็แล้วเจอกันกล้ามกรามขออนุญาตไปกินก่อนนะสวัสดีครับ
Fuck the sandwich, fuck the sandwich, fuck the jam you, fuck the jam you, fuck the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  sandwich, fuck the sandwich.